จริงอยู่ท่านไม่ให้ติดอภินิหารไม่ให้ติดเรื่องมหัศจรรย์
ครับ
แต่บางทีบางเหตุการณ์มันก็ต้องจำเป็นบางอย่าง
เมืองบางบทเมืองลับแล
เมืองบางบทกับเมืองลับแลเนี่ยใกล้เคียงกันนะวิธีคิดหรือมิติใกล้เคียงกันแต่มันแปลกตรงที่ว่าเขาไปอยู่สัก2 ปีทั้งที่เขาเองก็บอกว่าเขาเพิ่งเข้าไปแป๊บเดียวแต่
แต่ญาติบอกหายไป2 ปีแล้ว
แก้วสารพัดนึงเนี่ยจะมีสะเก็ดมันเนี่ยจะไปอยู่กับบุคคลมีบุญเพื่อที่แสดงฤทธิ์
เราเห็นเขาเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่แต่คนอื่นไม่เห็นเรา
เรา ไม่เห็นทำไมลูกขัดเทวดาต้องมาอาศัยอยู่อย่างเงี้ยทำไมไม่ไปผุดไปเกิดพวกนั้นเขาปรินิพพานหรือตายแล้วหรือมรณะเขาก็สิ้นไปหมดไป
ครับ
เลิกไปแต่หลวงปู่เทพโลกอุดรทำไมถึงชอบปรากฏเขาหาว่าหลวงปู่เป็นผีเป็นสาง
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ Line @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ หลวงปู่ที่เราได้ยินอยู่อะเอาพระองค์นี้อย่าเพิ่งไปนะเอาไปทำงานท้าวเวสน่ะสิ
ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ไหมฮะ
สรุปแล้วเขาบอกว่า เฮ้ย เอาพระกลับไปทำงาน
ครับ
พระองค์นี้ยังไปไม่ได้
เสียงมาแล้วหลวงปู่ไปไหนต่อ
มันก็มีเหตุอื่นอย่างอื่นไปอื่นท่านก็พาเราไปทั้งหมดที่เราไปในมิติจะไปสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไปสะดือทะเลอย่างนู้นอย่างนี้
อ้าว ไปไหนต่อ เป็นแบบไหนสะดือทะเลเป็นยังไงห้ลวงปู่
โอ คือเป็นอย่างนี้เราบวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรพอดีหลวงปู่ลีนี่แหละนิมิตว่า ให้ไปเอาเด็กผู้ชายคนนี้อยู่บ้านนี่นะเอามาบวชซะ
ครับ เอ้าหลวงปู่โทนนะ
เราที่เรามาอยู่วัดเนี่ย เราไม่รู้เรื่องแต่ก่อนเรา
หลวงปู่ลีท่านนิมิตแล้วก็ไปรับมา
ใช่
โอ้
ไปหาตาเรามา
ครับ
เอามาบวชแล้วก็ไม่รู้เรื่องหรอกก็มาอยู่นี่เป็นจนได้บวชพระดู
ครับ ครับ
นั่นแหละเรื่องเราก็เลยกลายเป็นว่า เราก็จะเจอแต่เรื่องแปลกๆกลายเป็นว่าเราไปพบกับเรื่องทั้งภาค
ภาคจิตวิญญาณ
มันก็เลยบางเรื่องเอามาเล่าสู่กันฟัง สะดือทะเลเนี่ยไปกันมีพระเถระพาไป
พระเถระพาไปด้วย
มีพระเถระองค์หนึ่งพาไป
องค์ไหนบ้าง
ก็เพราะหลวงปู่ใหญ่จะพาไป
หลวงปู่ใหญ่พาไป
ใช่ตอนแรกเราไม่รู้ท่านก็มีเมตตากับเรานะนั่นแหละท่านก็พาเราไปหลากหลายทะเลเป็นอย่างนี้เราต้องเข้าใจทะเลก่อน
ครับ
ทะเลมันมีตื้นลึกหนาบาง
สวยไหมหลวงปู่ข้างล่างมันไม่มืดตื้อๆ
ท่านก็เล่าให้ฟังเรื่อง เราเอาเฉพาะส่วนที่เราไปเจอนะ
ครับ
ในทะเลนี่มหาศาลมีเรื่องที่แปลกเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดกว่าอยู่บนบก
ก็ทะเลนี่3ส่วนของโลก พื้นดินแค่ส่วนเดียวเอง
นั่นมันน่าทึ่งเยอะก็คือที่เขาพูดกันว่าแก้วสารพัดนึกเนี่ยที่อยู่ของแก้วสารพัดนึก3 ชิ้นเนี่ยที่ท่านชี้เพราะมันอยู่ห่างกันแต่พอท่านชี้ปุ๊บมันมองเห็นเลย
ครับ ครับ ครับ
มันคงจะอยู่ไกลกันมากแต่พอชี้ปุ๊บท่านจะเห็นเลย
อันนี้อยู่ใต้ทะเลอยู่ในทะเล
อยู่ในทะเลเลยประมาณ
หลวงปู่หน้าตาเป็นยังไงสวยงามแวววาวเหมือนเพชรมีเจลไนหรือเรียบเรียบ
เรา ขาว มันเรียบๆนะ
เรียบเรียบนะ
เรียบๆแก้วสารพัดนึกเนี่ยมันมีอยู่3ชิ้นแต่
ออกขาวเป็นหยกหยก
มันเหมือนลูกไข่เนี่ย
แค่นี้
น่าจะใหญ่กว่าไข่ห่านหน่อย
แค่นี้
ประมาณเนี้ย
ครับ
3ชิ้นแต่อยู่ห่างกันประมาณสักศอกนึง
1 2 3 นะ
ใช่ใช่แต่อยู่เป็นสามเหลี่ยม
ครับ
นั่นแหละท่านก็เล่าให้ฟังว่าแก้วสารพัดนึกจะอยู่ในนี้เป็นล้านล้านปีละ เป็นล้านล้านปี
ครับ
แก้วสารพัดนึกเนี่ยจะมีสะเก็ดมันเนี่ยจะไปอยู่กับบุคคลมีบุญ เพื่อที่จะแสดงฤทธิ์
อ๋อ ครับ
ในเรื่องบางอย่าง
ครับ
เช่นไปอยู่เพื่อให้คนนี้มีฤทธิ์อย่างนี้อย่างนี้ท่านก็เล่าให้ฟังนะ
ครับ
เราก็ฟังแต่ท่านก็บอกว่าแก้วสารพัดนึกไม่ใช่ทำได้ทุกอย่าง ทำได้เฉพาะที่มันถูกต้องทำตามทำนองของธรรม
ไปฆ่าคนอื่นไม่ได้
ไม่ได้ ในทะเลมหัศจรรย์เยอะแต่เรายังไม่พูดถึงป่าช้าทะเลนะ
เอ้ามีป่าช้าด้วยเป็นยังไงเป็นยังไงหลวงปู่
ป่าช้าทะเลต่างหาก ป่าช้าทะเลเป็นอย่างนี้
ครับ
ป่าช้าทะเลที่ท่านชี้ให้เราดูนี่นะ
ครับ
เนื้อที่เราว่ามันเป็นหมื่นๆไร่แสนๆไร่อยู่แล้ว
กว้างใหญ่ไพศาล
นั่นแหละมันจะมีพวกเครื่องบิน
ครับ
พวกเรือใหญ่นะ
ตกลงไป
ที่มันจมอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
มันก็จะไหลลงมามันเป็นแอ่งกระทะมันรวมกันโอ้เฉพาะเครื่องบินเฉพาะเรือนี่
เป็นร้อยลำ
โอ้เยอะเครื่องบินสมัยโบราณเนี่ยเยอะแยะเลย
เยอะ
แต่ไม่เกี่ยวกับสามเหลี่ยมไม่ได้นะสามเหลี่ยมไม่ได้คนละเรื่อง
ครับ คนละที่
คนละอันนั้นไม่มีพลังงาน
อันนี้ป่าช้า
ตรงนี้ไม่มีพลังงานอันนี้มันไหลจากที่ลงมารวมกัน
รวมกันเป็นแอ่ง
ในเนื้อที่เป็นแสนแสนไร่ ท่านบอกว่า ถ้าที่มนุษย์ คิดว่ามีค่าเนี่ย เพชรนิลจินดาอยู่ในทะเลทั้งนั้น
ครับ อืมครับ
ที่มันจมลงไป
ครับครับครับ
ท่านก็เล่าให้ฟังเราที่เราลงไปเนี่ยนะ
ครับ
ไปเยี่ยมงานศพพญาปลาบ้าง
ก็คือหลวงปู่ท่านพาไป
ใช่ไปเยี่ยมศพพญาปลาเขาเรียกพญาปลามันมีปลาตัวหนึ่งตายในทะเล อายุ300กว่าปีตัวเล็กๆเลยไม่ใหญ่ตัวขนาดประมาณเราเนี่ย
ตัวเท่ามนุษย์300กว่าปี
อายุเขาบอก300กว่าปีแต่ปลาจะให้ความเคารพมาก
มันเป็นงานยังไงฮะข้างล่างนั้นนะ
ไม่มีหลอดไฟไม่มีเครื่องสักการะไม่มีที่ตั้งเป็นเหมือนกับปลานอนขดขาวๆนอนขดอยู่เฉย
สัตว์ทะเลน้อยใหญ่
แต่ปลาเช่นปลาใหญ่ๆปลาโลมาปลาอะไรมาก็โผล่หน้าปื้ดมาโค้งเงี้ยประมาณนี้
อ๋อเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
ไอ้พวกกุ้งพวกอะไรเนี่ยตัวเท่าแมคโครเนี่ยที่มาเคารพพญาปลาเนี่ย
ครับ โอ้ ตัวใหญ่
เรายังเอามือไปลูบหลังเต่าเลยตะไคร่มันติดเต่านะเต่าตัวนึงเท่ากับปิกอัพเนี่ย
ครับ
แล้วก็ที่มันมีปลาฮะปลาบางตัวเนี่ยหมื่นปียังไม่เคยขึ้นมาหายใจเลย
หมื่นปีอยู่ตรงนั้น
หมื่นปีนะทุกวันเนี่ย
เหรอ
ท่านเล่าให้เราฟังนะ
อันนี้หลวงปู่ใหญ่เล่า
พอดีเราถามหลวงปู่ว่าเอ๊ะหลวงปู่
ครับ
ไอ้พอดีเราไปเยี่ยมพญาปลา
ครับ
ไปเยี่ยมเฉยๆนะไม่ได้ไปทำอะไร
ครับ ครับ
ตอนนี้มีพระองค์นั่งลงหันหน้าลงทิศตะวันตกคล้ายๆอย่างนั้นนะ
ครับ
นั่งสมาธิอยู่เราถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่พระไหนถึงมานั่งอยู่ทะเล
ครับ
ท่านบอกพระอุปคุตเถอะเราบอกเราก็ไม่ได้ยกมือไหว้ท่านนะ
ฮะฮะ
เราทุกวันเนี่ยจนทุกวันเราเสียดายว่าโอ้ยเราอุตส่าห์เราไม่ได้ยกมือไหว้สักเราก็ขึ้นมา
ตื่นเต้นลืมกราบท่าน
แล้วก็
หลวงปู่
นี่คืองานพญาปลาย่อๆนะเพราะบางเรื่องมันก็พูดทั้งหมดก็ไม่ได้
ครับ ครับ ฮะ
เพราะบางเรื่องเอ๊ะมันจริงไหม
ครับ
มันมีปัญหาเหมือนกัน
ครับ ครับอันนี้คือใต้ทะเลแล้วไปไหนต่อฮะ
อันนี้ โอ้ ท่านก็พาเราไปดูคนนั่งสมาธิมันเป็นภูเขายาวๆแต่จะนานๆจะเดินไปเจอคนหนึ่ง
อันนี้บนพื้นนะ
บนพื้น
ไม่ได้ใต้ทะเลนะ
ท่านก็บอกคนนี้มันนั่งปลอมนั่งไม่จริง
เอ้า
คนนั้น <laughs> นั่งคนนี้นั่งจริงคนนี้ไม่จริงถ้าบอกนั่งจริงเป็นยังไงท่านจะสอนเรา
ครับ ครับ
ท่านจะสอนเราว่า
ครับ
คนนี้นั่งปลอมนะคนนี้ทำเพื่อหลอกอะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะ
ฮะฮะครับครับ
นั่นแหละท่านก็พาไป
ครับก็ไปดูคนนั่งสมาธิตามภูเขาต่างๆหลังจากนั้นไปไหนอีกครับ
ใช่ ก็มีเรื่อง บางบทกับลับแล
อ้าว
มันมีคำว่าเมืองบาง
เมืองบางบทเมืองลับแลโอ้นี่
มันอยู่ในเรื่องนี้มันอยู่ในเรื่องนี้ด้วย
อยากรู้เป็นยังไงหลวงปู่เล่าให้ฟังหน่อย
เมือง
ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก
บางบทที่เราเช็ค
ครับ
เรียบร้อยแล้วในประเทศไทยมีอยู่55แห่ง
ครับ
ก็เมืองลับแลนะ
โอ้เยอะมากอะ
เราไม่เอาตุรกีนะตุรกีก็มีเมืองบางบท
ครับ
เพราะท่านพาเราไปดูกัน
เหรอแล้วอยู่ที่ไหนบ้างฮะ
อยู่ปราจีนบุรีก็มีแห่งเมืองบางบทกับเมืองลับแลเนี่ยใกล้เคียงกันนะ
ครับ
วิธีคิดหรือมิติ ใกล้เคียงกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเป็นเมืองที่
บางทีก็บางบทกับลับแลก็ที่เดียวกันก็มี
ครับ
เช่นราชบุรี ถ้ำสึงเนี่ย
เขาแค่เรียกคนละอย่างนะหลวงปู่นะแค่เรียกคนละอย่าง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้เช่นชัยภูมิ
อืม ครับ
เช่นอุตรดิตถ์
ต้นตำรับเลยนะอุตรดิตถ์
เช่นนครศรีธรรมราช
ครับ
ลำพูน
ครับ
มันหลายเช่นลำปางเช่นเชียงรายอย่างนี้นะ มันหลายแห่งแต่สรุปแล้วประเทศไทยมีเมืองบางบทอยู่
55แห่ง
55แห่ง
โอ้โหกระจายอยู่เกือบทุกจังหวัดนะทั่วทุกภาคนะ
ใช่ เกือบทุกจังหวัด ตอนแรกเราเข้าใจว่ามีเฉพาะ มีอุตรดิตถ์เมืองลับแล
อุตรดิตถ์ ฮะ
แต่ทั้งหมดทั้ง55แห่งนั้นใช้ประโยชน์ไม่ได้ทุกวันนี้ เขาเลิกใช้แล้ว แต่ก็ยังมีกลิ่นสาบกลิ่นอะไรที่ใช้อยู่
แล้วแต่ก่อนเนี่ยเมืองบางบทเมืองลับแลเนี่ยมีประโยชน์ยังไงที่หลวงปู่ว่าเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้
เรามาว่าเป็นอย่างนี้นะเช่นแต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้มนุษย์มันน้อยมนุษย์มันน้อยไม่เหมือนปัจจุบันเนี้ยทุกวันนี้มนุษย์เราก็ประมาณสัก
ฮะ ครับ ครับ
8,000 ล้านคน
ครับ
แต่ก่อนมนุษย์ระบบคลื่นความถี่ไฟฟ้าอะไรที่ไม่มีแต่ก่อน
ไม่มี ครับ
มันเป็นธรรมชาติจริงๆ
ครับ
นะ ดังนั้นไอ้ มนุษย์แต่ก่อนกับมนุษย์ปัจจุบันนี่มันต่างกันเยอะ
ครับ
มันวิธีคิดอะไรต่างๆมันต่างกันเยอะการไปมาหาสู่ก็ลำบากไม่เหมือนปัจจุบัน
ครับ ครับ
ตอนนี้แต่ละจุดแต่ละแห่งแต่ละเมืองเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราไปเจออะไรเมืองบางบทเนี่ยมันไว้สำหรับฝึกพวกฤาษี พวกฤาษีกับพวกมีฤทธิ์
พวกฝึกทางจิตนะพวกที่เขาแบบ
คือเขาก็จะมีถ้ำเป็นอยู่ที่อยู่ของพระอาศัยอาจจะอยู่สัก5
ครับ
ปี 10 ปีเงี้ย
ครับ
แล้วก็ฝึกของเขา
ครับ
แต่ทุกวันนี้ใช้ไม่ได้แล้วไม่มีคนไปใช้มันคนละสมัย
เพราะมันอย่างนี้ไหมหลวงปู่เดี๋ยวนี้คนที่ฝึกจิตภาวนาแบบฤาษีสมัยก่อนมันไม่มีแล้ว
ไม่มีใช่
คนสมัยใหม่ก็ไม่ได้ภาวนาขนาดนั้นเพราะว่ามีภารกิจเยอะ
ใช่ใช่ ใช่
คนสมัยก่อนก็เอาจริงเอาจังมุ่งหน้าไปทางนั้นทางเดียวเลยเข้าป่าใช่ไหมฮะเอาไว้สำหรับให้กลุ่มฤาษีหรือว่าดาบทต่างๆที่เขาฝึกจิตเนี่ย
ใช่ แต่ก่อนพระไม่มี
อยู่ในนั้น
ใช่แต่ก่อนพระไม่มีแต่ก่อนแล้วก็ สมัยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเราก็เพิ่งมา 2,000 กว่าปีนะ
ครับ
มันก็เมืองบางบทเราเพิ่งไปเข้าใจตรงนี้
หลวงปู่แล้วในเมืองบางบทอ่ะมีอะไรบ้างนอกจากนักบวชที่เขาภาวนา
เอาเป็นว่าอย่างนี้เรามีโอกาสเข้าไปในเมืองบางบทแต่ไม่เกี่ยวกับ11 วันนั้น
ครับ
อันนั้นอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
เรื่องนี้เกิดที่ปราจีนบุรี มันเป็นอย่างนี้ <coughs> เมืองบางบทเนี่ยเวลาเนี่ยมันก็เท่าๆกับเรานะ เวลา
มีเช้ามีเย็นมีกลางคืนนะ
ไม่ใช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 ่ แต่มันแปลกตรงที่ว่าเราเข้าไปในกายเนื้อเนี่ยมันจะหายไปเลยเขาเข้าไปในตรงนั้นเข้ามาในห้องปุ๊บเนี่ย เราก็อยู่ในห้องเนี่ยแต่คนอื่นไม่เห็นเรา
เอ้า เราเห็นเขาเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่แต่คนอื่นไม่เห็นเรา
ไม่เห็น
เราก็เหมือนเป็นวิญญาณเป็นผีของเมืองเขา
แต่เขาก็ไม่กินข้าวกินน้ำหน่อยไม่มีน้ำกินไม่มีแต่ก็อยู่ได้
อยู่
แล้วก็คนนั้นผ่านเมืองบางบทนี้แล้วเช่นว่าเขาไปอยู่สัก2
ครับ
ปีเขาใส่ชุดเสื้อผ้าแบบนี้เขาก็ออกมาชุดเนี้ย
ครับ ครับ
ทั้งที่เขาเองก็บอกว่าเขาเพิ่งเข้าไปแป๊บเดียวแต่
แต่ญาติบอกหายไป2 ปีแล้วเป็นอย่างนี้
6 เดือนอย่างเงี้ย
คนที่เคยไปตรงนั้นที่มีประสบการณ์นั้นใช่ไหม
ที่ประสบการณ์
หลวงปู่แล้วที่หลวงปู่ใหญ่พาหลวงปู่ไปก็แบบนี้
ประมาณเนี้ยเช่นไปดูคนที่ว่านั่งสมาธิ
ฮะ
ฝึกตามต้นไม้ดูลุกขเทวดา
ครับ ครับ
ต้นไม้ประเภทไหนที่ลุกขเทวดาอาศัยได้ไม่อาศัยไม่ได้ท่านก็ไปแนะนำเราไปสอนเรา
ครับ ครับ ต้นไม้ที่ลุกขเทวดาอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้อายุเยอะๆใช่ไหมหลวงปู่คือที่ผม
ท่านถัวเฉลี่ยประมาณ50 ปีขึ้นไป
ถึงจะมีเทวดาอยู่ได้
ใช่ก็ต้นไม้ก็มีทั่วโลกนะ
ครับ
ต้นไม้ที่มันมีที่บ้านเราก็จะต้นไม้ไม่มีแก่นก็คือกล้วยตานี กับต้นตะเคียน กับต้นเจ็ดแว่นที่ท่านบอกนะที่มีลูกขัดเทวดามักจะอาศัย
ใช่เลยก็ตานีก็มักจะมีคนมักจะไปเจออะไรที่กล้วยตานีเรื่อยเลยเพราะกล้วยตานีไม่มีแก่นนะ
นั่นแหละท่าน ไม้ที่ไม่มีแก่นคือกล้วย
อ๋อกล้
ช่วย
วยตานี
ต้องเป็นกล้วยตานีอย่างเดียวกล้วยน้ำว้าน้ำเวอไม่ได้
อ๋อ ต้องชื่อนี้กล้วยตานี
ท่านบอกอย่างนี้
ครับ
แล้วเราก็เคยเอามาปลูกทดลองดูแล้ว
มี
เราก็เรามาทดลองดูว่ามันจริงตามที่ว่าเลย
ฮะ
มันก็เป็นผลตามนั้น
ตะเคียนเขาก็ พบเห็นกันบ่อย
ตะเคียนเนี่ยเขา ตะเคียนแต่ต้นโพไม่มีต้นโพต้นไทรไม่แน่ใจแต่ต้นโพไม่มี
ครับ ครับ
ตามที่ท่านก็สอนแล้วนะว่าทำไมลูกขัดเทวดาต้องมาอาศัยอยู่อย่างเงี้ย
ครับเพราะอะไร
ทำไมไม่ไปผุดไปเกิดแล้วก็ถามท่านสักอธิบายเขาฟัง
ครับ ครับ
มันเป็นตามกรรมตามวาระ
อืม
แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ครับหลวงปู่แล้วต้นไม้เมืองนอกอายุเยอะๆอายุเป็นร้อยๆปีมีไหมของเมืองนอกอ่ะ
มันก็น่าจะมีนะเช่นต้นเจ็ดแว่นเนี่ยภาษาบ้านเราก็เรียกต้นกันเก่า
ครับ ครับใช่
เขาเรียกต้นเจ็ดแว่น
กันเกาก็มีลูกเทวดาเหรอที่บ้านมีอยู่ต้น
มากที่สุด มากที่สุดกว่าทุกต้น
แต่ว่าอายุน้อยอยู่แค่นี้เอง
โอ้ต้นกันเก่าอะไร
ครับ
นั่นแหละเขาบอกต้นกันเก่ามากที่สุด
อืมอืม
จริงเรามารู้กันในทุกวันนี้ที่คนไทยเรามาตั้งชื่อท่านใหม่ก็เรียกว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรแต่ที่จริงท่านไม่ได้ชื่อนี้
ครับ ครับ ครับครับ อ๋อ ครับ
ท่านมีชื่อเดียว
หลวงปู่ใหญ่ท่านก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดร
ใช่
แล้วหลวงปู่ใหญ่เนี่ยเป็นพระในช่วงยุคไหนของประเทศไทยยังหลวง
เราว่าน่าจะประมาณ 2,400 ปีแล้ว
โอ้ ก็หลังพระพุทธเจ้านิดเดียว
หลังพระเจ้านิดนิด
อ๋อเหรอฮะ
มาก
รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอะเราเห็นแต่ท่านแต่ในหนังสือที่เขาจินตนาการ
ใช่ในหนังสือมันการเขียนที่มีส่วนถูกประมาณสัก 20% ที่เราดูคนเขียนนะ
ครับ
มันมีคนที่เอาท่านไปอ้างเยอะ
ครับ
วัดด้วยแล้วก็เราก็ ทดสอบแหละหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นคนอินเดียหรือคนไทยหรือคนที่ไหน
ครับ
บางคนก็บอกคนไทย
ครับ
อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เพราะว่าไปนะจริงๆเอาไปมามันไม่ถูกเลย
จริงๆเป็นยังไงครับ
จริงๆท่านไม่ใช่คนไทย
ครับ
ท่านเป็นแขกขาว
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าตอนนั้นพุทธยังอยู่ตรงนั้นอยู่อะยังไม่มานี่ 2,400 กว่าปี
ท่านเป็นแขกขาว ท่านเป็นแขกขาว
แขกขาว
แต่เราว่าบางทีเราก็เคยถามท่านนะเดี๋ยวเราขึ้นเล่าเรื่องหลวงปู่ใหญ่นิดหนึ่ง เรานอนอยู่โรงพยาบาล
ฮะ
วิชัยยุทธมันมีวันหนึ่งท่านไปเยี่ยมเรา
ครับ
ท่านไปเยี่ยมเราอยู่วิชัยยุทธประมาณ5 ทุ่ม
ครับ
ก็เราก็ยังไม่หลับเราก็ถามหลวงปู่ หลวงปู่เนี่ยอะไรหลวงปู่ใช้ผมทำหมดทุกอย่างอยู่วัดกี่ปาฐะที่ช่วยคน
ครับครับ
ขึ้นต่างๆเนี่ยหรือมิติต่างๆอะไรผมทำไม่หมดเลยทุกอย่าง
ครับ
หลวงปู่สั่งอะไรผมทำไม่หมด ตอนนี้หลวงปู่ผมจะทำงานพระพุทธศาสนาผมเป็นโรครูมาตอยแต่นั่งคุกเข่ากราบพระกราบพระผู้ใหญ่มันก็ไม่สะดวก
ครับ
หลวงปู่มีคาถาดีๆหรือมียาดีๆบอกผมหน่อยได้ไหม
ครับครับ
เพราะผมทำให้หลวงปู่ทุกอย่างเลย แล้วท่านก็ตอบเราทันทีอยู่ข้างเตียง
ฮะฮะ
กรรมใครกรรมมัน ครั้งแรกเลย
ครับ
จบไป เราก็ไปว่าให้ท่านเลย
<laughs> ครับ
ก็ไปอีกปีกว่าๆ
ครับ
แล้วก็ป่วยไปพักโรงพยาบาลเดิมนี่แหละ
วิชัยยุทธ
คุณหมอสมพลเนี่ยแหละกับคุณหมอสุรวุฒิเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราก็ถามหลวงปู่ เอายังไงตอนเนี้ยผมเป็นอย่างเงี้ยเราบอกผมทำงานไม่ได้เลยผมจะทำงานไม่คล่อง
ครับ ครับ
แล้วท่านก็ตอบเราไปครั้งที่สอง ว่า ชาตินี้ รับไปให้หมดสรุปแล้วหลวงปู่ใหญ่ที่เราจำได้แม่นที่สุดคือสองครั้งครั้งหนึ่งเราบอกหลวงปู่ช่วยด้วย
ครับ
ท่านบอกกรรมใครกรรมมัน
กรรมใครกรรมมัน
ครั้งที่สองหลวงปู่บอกว่าชาตินี้รับไปให้หมดนะ ท่านว่าอย่างนี้นี่คือที่ยกกับหลวงปู่ใหญ่
ไม่แต่หลวงปู่ช่วยยังไงช่วยให้เข้าใจว่าอ๋อนี่เป็นอย่างนี้จะได้สบายใจเพราะ จะไม่มีอีกแล้วเพราะใช้ไปหมดแล้ว
เราก็ทำให้คลื่นแม่เหล็กเนี่ยที่ว่าโลกต่อไปจะเป็นยังไงโลกจะหมุนยังไงโลกจะสะเทือนในคลื่นยักษ์จะมายังไงคลื่นสึนามิมาวันที่เท่าไหร่ทั้งหมดทุกอย่างมันมีวันที่คลื่นที่สึนามิกำหนดเป๊ะๆแล้วที่เราทำเนี่ยไม่มีผิดเลยเนี่ยมันมีสัญญาณอยู่ตอนนี้
เมื่อไหร่อะหลวงเมื่อไหร่
ไม่ที่ตะก่อนที่ก่อนตะก่อน
ตั้งแต่ปีนั้นนะฮะ
โอ้เราทำหลวงปู่ใหญ่เนี่ย
หลวงปู่ใหญ่บอกล่วงหน้าไว้เหรอ
ใช้เรามา20 กว่าปีแล้วนะ
เหรอ
ท่านมาที่นี่มันมีครั้งหนึ่งโยม วันนั้นบริษัท CP เนี่ยเอาซาลาเปามาถวายเราไว้เพื่อเลี้ยงเณรเนี่ย
ครับ
แล้วก็แจกโยมเนี่ยประมาณสัก โอ้เป็นล้านบาท
ครับ
แต่เขาทยอยส่ง
ครับ
เป็นอาเก๋าเป็นซาลาเปาเป็นอะไรมาอย่างไร
ครับ
ก็จะมาส่งที่นี่
ครับ
แล้วเอาไปนึ่งเลี้ยงพระเณร
ครับ
ตอนนี้ วันนั้นเขามาถวายพอดีท่านมาพอดีท่านว่าเนี่ยโยมก็มาสัก 7-8 คนเนี่ย
ครับ
ก็เขาก็นึกว่าพระหลวงตามาจากไหน
ครับ
เขาก็เขาก็จะถวายซาลาเปาเนี่ยไปวัดตอนนี้ท่านบอกว่าเกินเพลแล้วท่านไม่รับ
ครับ
เรารู้แล้ว
ครับ
แต่เราไม่บอกโยมว่านี่คือหลวงปู่ใหญ่นะ
ครับ ครับ
แล้วบอกโยมฟังเทศหลวงพ่อนะเดี๋ยวหลวงพ่อเทศโยมฟังหน่อยก็นั่งเทศอยู่ข้างนอก
ครับ ฮะ
นั่นแหละก็นั่งคุยกับโยมคุยจน5 ชั่วโมงพอจะกลับปุ๊บท่านเดินออกหน้าคนที่มาเอาวันนั้นมีคนเอายาหม่องมาถวายด้วย
ครับ
หลวงปู่ผมไปส่งได้ไหม เดินออกไปข้างนอกปุ๊บพอหายปุ๊บท่านหายเลย หายเลย
โอ้คนที่ได้นั่งฟังเทศน์นะโชคดีมากเลยอะ
งงท่านเลยอันนี้
เออ
นี่คือรายการ
พนักงาน CP นะ
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็ท่านมาเหมือนกัน
ฮะ
ท่านมาหาเราท่านจะใช้เรา
ฮะ ฮะ
ท่านนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องท่านใช้เราเรื่องสนามแม่เหล็กเนี่ย
ครับ
เรื่องน้ำสะเทือนเรื่องเสื่อมเนี่ย
ฮะ
ท่านก็มาอยู่ที่นี่แหละแล้วบอกหลวงปู่
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดมาหลวงปู่อย่าเล่นแบบเดินเพราะเขาหาว่าผมเล่นของ พอหลวงปู่เดินออกไปหน้ากุฏิผมท่านหายปุ๊บเนี่ย เขาหาว่าหลวงปู่เป็นผีเป็นสาง
ครับ
นะแล้วบอกหลวงปู่เราเคยทดสอบอะเราจัดงานที่นี่ หลวงปู่ขึ้นเวทีเลยไหม รถจัดใหญ่เลยนะ วันนั้นเชิญผู้ว่าด้วยหลวงปู่ให้เขาถ่ายรูปไปเรื่องไปราวได้ไหมผมจะได้พูดเต็มอกว่า
ครับ ครับ ครับ
หลวงปู่มา
ครับ
ประกาศเลยว่าหลวงปู่จะมา เราก็โอ้ประกาศเวทีใหญ่ โอ้โต๊ะ
นี่หลวงปู่
เราเชิญให้มาให้ท่านมาให้พรคน
คุย ครับ
จุดนี้หลวงปู่ใหญ่ลงนะเอาเก้าอี้ไปตั้งเหมือนเก้าอี้อย่างนี้แหละเราจะให้คนรู้ว่ามันมีของจริงนะไม่ใช่ของปลอม
ครับ
โอ้จัดใหญ่นะ
ครับ
ไม่มา
ไม่มา
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องขบขันไปทุกวันเนี่ย
ครับครับ
โอ้อย่างดีทำอย่างดีไม่มานี่เรายังข้องใจหลวงปู่ใหญ่เนี่ยบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ
ครับ
เราก็ยังแปลกใจทุกวันนี้พระอรหันต์หรือพระเถระผู้ใหญ่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่มีใครเหมือน หลวงปู่เทพโลกอุดรนะองค์นั้นเขาปรินิพพานหรือตายแล้วหรือมรณะเขาก็สิ้นไปหมดไปเลิกไปจบไปแต่หลวงปู่เทพโลกอุดรทำไมถึงชอบปรากฏ
ครับ ครับ
หรือแสดงไปปรากฏตรงนั้นตรงนี้
ครับ
หรือคนเขียนแต่งขึ้นมาแล้วก็พยายามศึกษานะ
ครับ
จนเรามาเจอด้วยตัวเองเนี่ย แต่เราก็ยังงงทุกวันเนี่ยแล้วเราบอกเอ๊ะพระอรหันต์ทำไม ถึงมาเล่นบทบาทนี้แต่เราก็มั่นใจว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะจริงอยู่ท่านไม่ให้ติดอภินิหารไม่ให้ติดเรื่องมหัศจรรย์
ครับ ครับ
แต่บางทีบางเหตุการณ์มันก็ต้องจำเป็นบางอย่าง
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ